ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่ House of Illumination งานแสดง Digital Art Experience นะครับที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia นะครับ สำหรับงาน House of Illumination นะครับเรียกว่าเป็นงานแสดงแสงสีแบบ Immersive 360 องศากันเลยนะครับ โดยงานนี้นะครับจัดอยู่ที่ Central Gallery นะครับ Central World ชั้น 8 ซึ่งเราจะพาทุกคนนะครับไปดูทั้ง 8 ห้องที่มีการจัดแสดงแสงสีเสียง พร้อมทั้งตัวอย่างภาพถ่ายออกมาครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้คือห้องแรกครับกับ The Cube นะครับประสบการณ์ที่เอาไฟ LED นะครับแบบเรียงติดกันเนี่ยมาติดกันเป็นลักษณะของลูกบาศก์ครับเหมือนกับพาทุกคนเนี่ยเข้าสู่โลกดิจิทัลที่ไร้ขีดจำกัดนั่นเองครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่2ครับคือ Laser Cage ครับจะมีเลเซอร์ทั้งหมดกว่า 600 หัวนะครับยิงลงมาแล้วก็มีการปรับเรื่องของทิศทางสีแสงต่างๆ สลับมาถ่ายภาพกันได้นะครับ อันนี้เป็นห้อง Shining Symphony นะครับก็จะมีการใช้เรื่องของแสงเลเซอร์ครับมาร่วมกับตัวของ อิเล็กโทรนหรือว่าเป็นคีย์บอร์ดก็ได้นะที่เป็นแบบเลเซอร์นะครับเราสามารถจะมาเล่นโน้ตตามที่ต้องการครับเป็นเพลงอะไรก็ได้ อีกหนึ่งโซนนี้ครับ Levitation อันนี้หลายคนได้เห็นคนแชร์ภาพกันไปแล้ว มันจะเป็นเหมือนกับว่าเราลอยอยู่ในอวกาศ เพราะว่ามีการใช้เรื่องของตัวกระจกสะท้อนภาพขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดลองดูตรงนี้นะครับคือถ้าไปใกล้ๆเนี่ยมันไม่เห็นหรอกว่ามันคืออะไร คุณต้องถอยออกมาไกลนิดนึง ก็เห็นว่ามันเป็นลักษณะของรูปปั้นแบบดิจิตอลคือสามารถจะเคลื่อนไหวได้นั่นเองครับนี่ไงเห็นไหมก็สามารถจะมาเลือกถ่ายภาพหรือว่าดูเรื่องของตัวรูปปั้นตรงนี้ได้นะครับ อีกมุมยอดฮิตของการถ่ายภาพนะครับกับอุโมงค์ Infinite Tunnel นะครับให้เราสามารถจะเข้าไปถ่ายภาพ พร้อมกับอุโมงค์กระจกที่สะท้อนแบบไม่มีที่สิ้นสุดครับ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งโซนไฮไลท์ของงานนะครับผมที่ทาง Epson เนี่ยร่วมกับ House of Illumination นะครับเอาโปรเจคเตอร์มาทำงานร่วมกับเป็น Interactive Playground ครับคือจะเป็นสนามเด็กเล่น สามารถจะมาเล่นมาเดินครับตรงนี้คือเป็นโซนที่เรียกว่า From Forest to Space นะครับ โซนนี้ใช้เป็นโปรเจคเตอร์รุ่น EB L1070 นะครับความสว่าง 7,000 ลูเมน ร่วมกับเลนส์ LX01 แล้วก็ LU03 ครับ ซึ่งข้อดีของพวกนี้คือจะเป็นเลนส์แบบ Ultra Short Lens สามารถฉายภาพขนาดกว้างๆได้ แม้จะมีพื้นที่จำกัด อีกอย่างนึงคือว่าเฮ้ยทำไมมันวางภาพได้กว้างขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเทคโนโลยีในการรวมภาพนั่นเองครับ เราสามารถตั้งโปรเจคเตอร์ 2 ตัว 3 ตัวครับ ต่อด้วยกันเนี่ยเสร็จแล้ว เวลามันยิงภาพมันก็จะฉายแล้วก็มีการเชื่อมต่อบริเวณขอบนะครับให้แบบเนียนไปหมดเลย ซึ่งส่วนฝั่งนี้เป็นโซนกลางคืนนะครับ ทางทีมงานเขาจะมีตัวของไฟฉายนะครับที่เราสามารถจะนำมา ส่องสัตว์ อันนี้ไม่มีไฟใช่ไหมแต่เป็นไฟแบบ interactive ครับ เห็นไหมอันนี้ไงพี่เสือออกมาแล้ว อีกฝั่งหนึ่งคือโซนของสัตว์กลางวัน ซึ่งโซนฝั่งนี้ไม่ต้องใช้ไฟฉายส่องนะครับ แค่เดินมาใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาคุยกับเรา จากป่าครับต่อไปคืออวกาศครับ From Forest to Space นั่นเอง โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ให้เด็กๆนะครับมาทำการระบายสีนะครับจรวดเพื่อยิงมันขึ้นสู่อวกาศ สานฝันใครที่ต้องการเป็นแบบนักบินอวกาศ หรือว่าต้องการสร้างจรวดนะครับ ก็มาห้องนี้ได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ภาพตัวเองลงไปด้วยนะครับ ก็สามารถจะใส่ขึ้นไปได้แบบนั้นเห็นไหมมีเป็นหน้าคนขึ้นไปบนจรวดด้วยนะครับ เหมือนกับว่าเราบินขึ้นไปเองแล้วก็เห็นว่าตัวโปรเจคเตอร์ของ Epson นะครับสามารถนำมา co ครับร่วมกับบริการเสริมอื่นๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของการทำพวก 3D Interactive นะครับแต่เรื่องการเล่นเกมครับการเล่นกับพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ อันนี้ก็เป็นโซนไฮไลท์ของงาน House of Illumination นะครับเพราะว่ามีการใช้โปรเจคเตอร์ของ Epson นะครับมายิงหลายตัวนะครับเชื่อมต่อกันก็จะเห็นว่าแต่ละจุดที่โปรเจคเตอร์ยิงไปนั้นภาพมันไม่มีการขาดหรือว่ารอยต่อผมเรียกว่ามาเป็นแผ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเหมือนกับถ้าเกิดใครนึกออกก่อนหน้านี้มันจะมีตัวของ projection mapping นะครับที่ญี่ปุ่นดังๆมากก็คือตัวของ Mori by teamLab นั่นเองนะครับอันนั้นจะมีการใช้โปรเจคเตอร์ของ Epson เหมือนกันนะครับหลายตัวมากก็ยิงปึ้งปึ้งปึ้งจนเป็นภาพเซตออกมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ การฉายภาพแบบไร้ขอบเชื่อมต่อกันหลายตัวนะครับใช้เป็นโปรเจคเตอร์ Epson รุ่น EB-L1495 ความสว่าง 9,000 ลูเมนทำการฉายภาพแบบ stack นะครับเพื่อให้ได้ความสว่างรวมเท่ากับ 18,000 ลูเมน ส่วนมุมอื่นๆบริเวณข้างผนังและก็ที่พื้นนะครับจะใช้เป็นโปรเจคเตอร์รุ่น EB-L1505 ความสว่าง 12,000 ลูเมน ซึ่งเรื่องของสีสันต่างๆ ความสว่างมันก็จะเนียนเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม มันจะไม่รู้สึกว่าตัวนี้มันสว่างตัวนี้มันมืดนะครับผมเพราะว่าความที่เป็นตัวเลเซอร์โปรเจคเตอร์แบบ 3 LCD นะครับของทาง Epson นั่นเอง อีกเรื่องนึงคืออายุการใช้งานครับตัวนี้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 20,000 ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดเทียบกับทั่วไป คืองานของตัว House of Illumination นะครับตรงนี้มีทั้งหมด 2 ปี Epson บอกว่า 2 ปีนี้โปรเจคเตอร์พวกนี้นะครับที่ติดๆไปเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ด้วยความที่เครื่องโปรเจคเตอร์ที่ใช้ในงานนี้ มีการใช้เทคโนโลยีแหล่งกำเนิดแสงแบบเลเซอร์ ข้อดีก็คือตัวเครื่องเนี่ยมันสะดวกและก็ยืดหยุ่นในการติดตั้งมากขึ้นนะครับ เราสามารถฉายภาพได้แบบ 360 องศา โดยไม่มีปัญหาใดๆ ซึ่งข้อแตกต่างของเครื่องฉายภาพแบบเลเซอร์นะครับก็คือสามารถให้ภาพที่คมชัดในทุกรายละเอียด แต่ใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยกว่า ก็เลยทำให้ช่วยประหยัดค่าไฟได้มากกว่านั่นเอง
ซึ่งในโซนนี้ครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของภาพแล้วก็แอนิเมชันให้เรามาสนุกกับตัวของ House of Illumination ได้นะครับเรื่อยๆ ปีหนึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงประมาณ 3-4 รอบ เรียกว่าตามฤดูกาลแล้วก็ตามเทศกาลนั่นเองครับ
ใครสนใจนะครับก็มาสัมผัสพลังการฉายภาพจาก Epson Projector กันได้ที่งาน
House of Illumination นะครับ จัดขึ้นที่ Central Gallery นะครับ Central World ชั้น 8 โดยเปิดให้บริการนะครับ 7 วันเลยนะครับผมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ยังไงสามารถไปเช็คราคาบัตรแล้วก็ซื้อบัตรออนไลน์กันได้นะครับ ที่ houseofillumination.com ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากชวนเพื่อนไปลองถ่ายรูปที่นี่ก็ฝากแท็กเพื่อนมาด้วยก็ได้ สวัสดีครับ